สวัสดีค่ะ โค้ชมนคนปั้นคนสำเร็จแห่งแบรนด์ pananchita ทีมหนึ่งหกแปดค่ะ วันนี้กับหัวข้อนะคะทำในสิ่งที่รัก หรือรักในสิ่งที่ทำอันไหนมัน work กว่ากัน มนเชื่อว่าแต่ละคนนะคะจะต้องเจอเรื่องที่แบบ ทำในสิ่งที่รักก็มีทำในสิ่งที่ไม่รักก็มี หรือไม่ทำในสิ่งที่รักก็มี หรือไม่ทำในสิ่งที่ไม่ชอบทำก็มี คือแต่ละคนนะคะมนเชื่อว่าแต่ละคนจะมีเรื่องราว story ในแต่ละคนที่แตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งแต่ละอย่างอาจจะถูกใจบ้าง ไม่ถูกใจบ้าง ถูกต้องบ้าง ไม่ถูกต้องบ้าง แต่เชื่อมนนะคะ ว่าการทำในสิ่งที่รัก มันจะมีอะไรที่เป็น passion ให้กับตัวคุณค่ะ ว่าทำทำแล้วทำไปแล้วจะก่อให้เกิดอะไรขึ้นมา แต่ถ้าทำในสิ่งนั้นแล้วก่อให้เกิดเงินล่ะคะ ก่อให้เกิดรายได้ ก่อให้เกิด ความก้าวหน้าในชีวิต มนคิดว่ามันก็น่าทำ แล้วสิ่งสิ่งนั้นมนไม่รู้หรอกว่าคุณจะรักหรือไม่รัก แต่ถ้าทำแล้วได้เงิน มนเชื่อว่าไม่นานมันก็จะทำให้คุณรักได้ จริงไหมคะ อ่า เดี๋ยวมนจะให้ดูคลิปอะไรสักคลิปหนึ่งนะคะ ซึ่งคลิปคลิปนี้ มันสามารถบอกอะไรกับหลายๆคนได้ว่าทำในสิ่งที่รัก หรือรักในสิ่งที่ทำอันไหนดีกว่ากัน ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษย์มหาศาล ก็ ไลฟ์แชร์ไปนะคะ เพราะมนก็อยากให้อีกหลายๆคนได้มาฟังไลฟ์สดของมนในวันนี้ อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือพลิกชีวิตให้กับใครหลายๆคนก็ได้นะคะ ขอบคุณมากที่แชร์เป็นวิทยาทานให้กับคนที่อยากประสบความสำเร็จนะคะอ่ะมาค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูคลิปนี้นะคะ อือหือ โอเค
ทำสิ่งที่รักแล้วจะประสบความสำเร็จจริงหรือ จอร์จเป็นคนที่ชอบเล่นดนตรี เขามีความสุขกับการดีดกีตาร์มาก เขาฝันว่าเขาอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทางด้านดนตรีเสียเหลือเกิน เขาเลยทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีชื่อเสียงกับการเล่นดนตรี เขาทั้งอัพคลิปขึ้น YouTube cover เพลง เขาแต่งเพลงเอง เขาพยายามไปเล่นเพลงตามสถานที่ต่างๆ หรือแม้แต่เล่นดนตรีเปิดหมวกก็เคย จอร์จทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จบนเส้นทางสายนี้ แต่จอร์จก็ไม่สามารถสร้างรายได้และไม่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้จากเส้นทางสายนี้เลย คำถามคือเกิดอะไรขึ้นในเมื่อเขาทำสิ่งที่เขารัก แล้วทำไมเขาถึงยังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต นั่นสิทำไมนะ เมื่อคุณอยากจะเป็นนายตัวเอง
ใครหลายๆคน
คุณมักจะได้รับคำแนะนำจากนักเขียนหรือกูรูคอร์สสัมมนาว่าจงเลือกทำสิ่งที่ตัวเองรัก และคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตไอ้คำสอนนี้นะครับมันทำให้คนมากมายเนี่ยเสียเวลาค้นหาตัวเองเหลือเกินเฮ้ยเรารักอะไรเราชอบอะไร ผ่านไป ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีไปแล้ว บางทีก็ยังไม่เจอเลย มาไขปริศนากันดีกว่าครับ ผมอยากจะขอถามเพื่อนๆชาว Start Your Way นะครับว่างานที่คุณกำลังทำอยู่ในปัจจุบันเนี้ยเป็นงานที่คุณรักหรือเปล่า ถ้าคุณตอบว่าใช่โอเค คุณหาเงินจากมันได้ผมขอแสดงความยินดีด้วยครับ แต่ถ้าคุณตอบว่าไม่ใช่งานที่คุณทำอยู่เนี่ยคุณไม่ได้รักมันเลย แต่คุณก็หาเงินกับมันได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแสดงว่าการหาเงินไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคำว่ารักหรือไม่รักเลย แต่มันเกี่ยวที่ว่ารู้หรือไม่รู้วิธีต่างหาก การทำสิ่งที่ตัวเองรักนั้นอาจจะไม่สามารถสร้างรายได้ให้คุณแม้แต่บาทเดียวเลยก็ได้ เพราะมันมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่สำคัญกว่า นั่นก็คือการตลาดครับ เราลองมาคิดดูในกรณีของจอร์จก็ได้ มีนายตัวเองมากขนาดไหนครับ ที่เขาร้องเพลงหากินอยู่เป็นเจ้าของถิ่นเดิมอยู่แล้ว ถ้าจอร์จไม่มีการตลาด จอร์จไม่มีสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่น จอร์จไม่มีเอกลักษณ์ของตัวเอง และจอร์จไม่มีการประชาสัมพันธ์ตัวเองให้โลกใบนี้รู้จักจอร์จแล้วใครเขาอยากจะฟังจอร์จนะครับ จอร์จก็จะเป็นเพียงแค่ดอกไม้หนึ่งดอกในร้านดอกไม้ที่มีดอกไม้เป็นแสนๆดอก จะขายออกก็ต้องรอโชคชะตาอย่างเดียว แต่ถ้าคุณทำอะไรแล้วแตกต่างจากคนอื่น การตลาดดี การประชาสัมพันธ์ตัวเองดี คุณก็จะโด่งดังและมีชื่อเสียงได้ง่ายกว่าอย่างแน่นอน อย่างเช่น ศิลปินเหล่านี้ครับ
เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร
เราไปขอหวยดีกว่า รางวัลที่หนึ่งตอนนี้พอมีไหมจ้าใครใครเขาก็ใช้ไอโฟน เห็นไหมครับ ว่ามันไม่ได้มีคุณคนเดียวซะหน่อยที่รักในเส้นทางสายนี้ มันยังมีคนอีกเป็นร้อย เป็นพัน เป็นหมื่น เป็นแสนที่เขารักเส้นทางสายนี้เช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่าตราบใดก็แล้วแต่ที่คุณจะต้องการหาเงินจากเส้นทางหรือว่าการทำในสิ่งที่คุณรัก มันก็มีคู่แข่งเยอะแยะมากมายครับ ที่เขาอาจจะเก่งกว่าคุณ มีความโดดเด่นกว่าคุณ รวมไปถึงมีเอกลักษณ์มากกว่าคุณ รอคุณอยู่ก็ได้ แล้วอย่างนี้จอร์จควรจะทำอย่างไรล่ะ เลิกทำในสิ่งที่ตัวเองรักนั่นเหรอ ไม่เลยครับ ผมสนับสนุนให้จอร์จทำสิ่งที่ตัวเองรัก แต่ขอแค่เพิ่มองค์ประกอบเข้าไปอีกนิดหน่อยเพื่อให้มันกลายเป็นผลไม้ที่สุกเปล่งปลั่งแล้วก็เอามาหากินได้ องค์ประกอบที่เหลือที่จอร์จต้องเพิ่มก็คือ หนึ่ง การตลาดครับ การทำสิ่งที่ตัวเองรักโดยที่ไม่มีการตลาดมันคืองานอดิเรกครับ แต่การทำสิ่งที่ตัวเองรัก และต้องการมีรายได้มันคือธุรกิจครับ และธุรกิจบนโลกนี้ไม่มีธุรกิจไหนเลยครับ ที่ไม่มีการตลาด ดังนั้นเวลาที่มีใครบอกคุณว่าจงทำสิ่งที่ตัวเองรักและคุณจะประสบความสำเร็จ เขาหลอกคุณครับ มันต้องมีการตลาดและมันต้องดูด้วยว่าลูกค้าเนี่ยเขาเห็นหรือว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่คุณทำหรือเปล่า ถ้าลูกค้าคิดว่าสิ่งที่คุณทำมันมีความหมายกับเขา มันช่วยเขาในการแก้ไขปัญหาชีวิตได้ หรือมันทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้น เขาก็พร้อมครับที่จะทุ่มเทเวลาแล้วก็จ่ายเงินจ่ายทองให้คุณเพื่อให้คุณเนี่ยส่งสินค้าหรือบริการหรือสิ่งที่คุณทำให้กับเขา สอง ความแตกต่าง น่าตลกครับยุคนี้นะสิ่งที่เราเป็นยากที่สุดก็คือเป็นตัวของตัวเองครับและเชื่อผมป่ะประชากรมี หกพัน ล้านคนเนี่ยมันไม่มีใครเหมือนคุณแม้แต่คนเดียวทำไมคุณถึงอยากจะเป็นคนอื่นล่ะในเมื่อการเป็นตัวของตัวเองนั้นมันง่ายและมีเอกลักษณ์สูงกว่าเยอะเลยเครื่องปรุงชิ้นสุดท้าย สาม ทักษะการขายครับคุณรู้ไหมครับว่าบิลเกตกับสตีฟจ็อบส์เนี่ยเป็นเหมือนกับคู่รักคู่แค้นนะฮะคือเขาเป็นคนที่ให้ความเคารพซึ่งกันและกันแต่ก็เกลียดซึ่งกันและกันด้วยแต่ถึงกระนั้นบิลเกตก็เคยพูดนะครับว่าสตีฟจ็อบส์เนี่ยเขาเป็นเซลแมนที่เก่งมากเป็นคนที่ขายของเก่งมากและเขาขอยอมรับความสามารถตรงนี้เลย
What should we price this thing at? Well, we're gonna price it at that same four ninety-nine. No premium whatsoever. four hundred ninety-nine dollars.
ถ้าคุณขายของไม่เป็นเนี่ยคุณจะหาเงินได้อย่างไรจริงไหมครับดังนั้นทักษะการขายก็เป็นส่วนสำคัญด้วยเช่นเดียวกันครับสรุปทำสิ่งที่รักประสบความสำเร็จได้จริงหรือไม่ผมว่าทุกคนในที่นี้คงมีคำตอบแล้วนะครับว่าการทำสิ่งที่รักนั้นจะต้องมีสามองค์ประกอบควบคู่กันไปด้วยนั่นก็คือการตลาด ความแตกต่างและทักษะการขายครับหากใครมาพูดกับคุณลอยๆว่าจงทำสิ่งที่คุณรักแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตมีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมามากมายก็อยากให้รู้ไว้ครับว่ามันอาจจะไม่เป็นเช่นนั้นเสมอไปถ้ามันปราศจากการตลาดความแตกต่างและทักษะการขายครับหากใครคิดจะถามผมใน inbox อีกนะครับว่าพี่วิทย์ครับอยากเป็นนายตัวเองเหลือเกินแต่ไม่รู้จะทำอะไรดีเพราะไม่รู้ว่าตัวเองรักอะไรเดี๋ยวผมจะให้มาดามแพมมาตอบรับรองครับคุณจะกลัว Start Your Way อย่างแน่นอนเมียผมโหดกว่าผมหลายเท่าครับหลังจากนี้นะครับผมอยากให้คุณใช้เวลาไปฝึกครับการตลาดความแตกต่างและการขายและวิธีการฝึกที่ดีที่สุดก็คือลองสร้างเส้นทางในตัวเองมาสักเส้นทางหนึ่งลองหาสินค้าหรือบริการสักอย่างหนึ่งมาขายแล้วฝึกฝนลงสนามจริงเลยครับประสบการณ์เท่านั้นแหละที่จะสอนให้คุณเนี่ยกลายเป็นอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนกเกอร์ที่เก่งกาจได้เกี่ยวไหมเนี่ยยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกยุคใหม่ยุคที่การเป็นลูกจ้างยากกว่าการเป็นนายตัวเองและผมขอให้เพื่อนๆชาว Start Your Way ทุกคนนะครับใช้คลิปนี้เนี่ยให้เป็นประโยชน์สร้างเส้นทางในตัวเองในปี สองพันสิบเจ็ด นี้ให้ได้นะครับผม
โอ้โห เป็นไงบ้างคะ อ่า มา ฟังคลิปแล้วตื่นเต้นเร้าใจแบบว่ามากๆเลยใช่ไหมคะ และมนเชื่อว่าการที่หลายๆคนได้ดูคลิปนี้อาจจะเกิดไอเดียในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ สำหรับตัวมนเองนะคะ ในแบรนด์ pananchita เนี่ยค่ะ มันสร้างอะไรตัวมนได้หลายๆอย่างเลย ถามว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่มนรักไหม มนรักมากค่ะ เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดรายได้ไหม ใช่ค่ะอ่ะ ในทุกๆวันนี้ที่มนการการเป็นโค้ชมนในทุกวันนี้นะคะ มันก็คือการตลาดอย่างหนึ่ง การตลาดของมนที่มนออกมาไลฟ์สด การที่มนลุกขึ้นมาทำอะไรที่พวกคุณเห็น มันเป็นการตลาดอย่างหนึ่ง และความแตกต่างของมนก็คือการที่ การเป็นโค้ชมน การออกมา training การออกมาสอนขาย และที่สำคัญคือทักษะการขายมนให้พวกคุณได้ตลอดเวลาอ่ะทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ตามคลิปเมื่อกี้ต้องขอบคุณ Start Your Way นะมากๆเลยนะคะ ที่มนเปิดคลิปนี้ให้เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคน ทั้งสามอย่างที่มนบอกได้กล่าวกับพวกคุณไปนะคะ แบรนด์ pananchita ทีมหนึ่งหกแปดคือสามารถมอบให้กับพวกคุณได้ทั้งหมด ทั้งการตลาดที่จะสอนพวกคุณทำไม่ว่าจะเป็นการสร้างตัวตนของคุณนะคะ การสร้างตัวตนก็ถือว่าเป็นการตลาดอย่างหนึ่งในตัวคุณทำไมคุณต้องออกจากความเป็นตัวเอง ซึ่งตัวคุณเองดีที่สุดอยู่แล้ว คุณไม่จำเป็นต้องเป็นการไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร คุณไม่สามารถจะเป็นดาราเซเลบณเดชน์หรือว่าจะเป็นคุณอั้ม พัชราภาเป็นเบลล่ารานีเป็นน้องยาย่าหรือเป็นหมากปรินอะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นไม่ได้ คุณอย่าออกจากความเป็นตัวเอง เป็นตัวเองแหละค่ะ ดีที่สุดนะคะ นี่คือความแตกต่างที่คุณจะเป็นแบบตัวเองได้นะคะ Yourself is the best ค่ะ การเป็นตัวคุณเองดีที่สุด ส่วนการตลาดนะคะ ทีมหนึ่งหกแปดสอนคุณทำเต็มที่อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยิงแอด การออกมาทำทุกๆแพลตฟอร์ม ที่เราจะสอนในทุกๆช่องทาง และสุดท้ายคือทักษะการขาย อย่างที่มนบอกค่ะ คุณสามารถพัฒนาเรียนรู้การขายได้จากทีมหนึ่งหกแปดค่ะ สอนทุกวัน เทรนทุกวัน อยู่ที่แค่ว่าคุณมีเวลาให้กับโค้ชมนบ้างไหม คุณมีเวลาให้กับทีมหนึ่งหกแปดบ้างไหม ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากประสบความสำเร็จในเส้นทางออนไลน์ คุณเก่งของคุณอยู่แล้ว คุณเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้ว เหลือแค่ว่าระเบิดออกมาให้ทุกคนรู้ว่าตัวคุณมีดียังไงอ่ะเพราะฉะนั้นรักในสิ่งที่ทำไม่ได้ยากหรอกค่ะ แค่คุณต้องรู้หลักวิธีเท่านั้นเอง ทีนี้มนเชื่อว่า ไลฟ์ของมนนะคะ มันจะทำให้หลายๆคนค้นหาตัวเอง และออกมาสร้างอะไรที่เป็นการตลาดเป็นมูลค่าให้กับตัวเอง ทำในสิ่งที่รักแล้วทำให้ตัวเองรวยด้วย happy จะตาย ถ้าคุณคิดว่าไลฟ์ของมนวันนี้มันดีมากๆ มันสามารถเปลี่ยนโลกของใครหลายๆคนได้ คุณแชร์ไปนะคะ มนยินดีมากๆ และยินดีเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของพวกคุณนะคะ คุณเลือกไม่ผิดนะคะ เลือกทีมหนึ่งหกแปด คุณเลือกไม่ผิดนะคะ เลือกแบรนด์ pananchita อยากให้คุณรู้ว่าตรงนี้จะมีคนคอย support ในทุกๆการกระทำของคุณ ไม่มีใครเข้าใจในคุณในช่วงแรกหรอกค่ะ ที่คุณจะออกลุกมาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ขอให้รู้ว่าตัวมนเองทีมหนึ่งหกแปดจะพร้อมเข้าใจคุณในทุกๆเรื่องนะคะ โอเค ขอเป็นส่วนหนึ่งกำลังใจเล็กๆที่จะ support การกระทำที่ยิ่งใหญ่ของคุณที่จะเปลี่ยนโลกของคุณให้เป็นคนสำเร็จเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนบนโลกใบนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามและรอบหน้าและคลิปหน้าและไลฟ์หน้ามนจะทำอะไรดีๆ เพื่อทำให้คุณมีไอเดียและสร้างความสำเร็จให้กับตัวคุณค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย